โอ้ย ปลาขะแยงครับผม <laughs> โอ้ย คือแท้เนาะหมายนี่เนาะครับผม นะครับผมกะกราบสวัสดีนะครับ FC สุขุสุคนนะครับ มาพ้อกับผมคือเก่านะครับ ยาว fishing ชาแนลนะครับผม กะมาหาเลาะเบิ่งปลากดคือเก่านะครับผม นะครับ หมายนี่กะสิเชื่อมโยงไปบึงระนามนะครับผม หม่องนี้เขาเอิ้นหนองกระเหลืองนะครับ คลองหนองกระเหลืองนะครับผมเนาะ ผู้ใดว่าบอกหมายเนี่ยว่าคลองหนองกระเหลืองนะครับผม อยู่ติดกับตำบลสวนกล้วยนะครับ ผู้ใดอยากมาก็มาลองเบิ่งนะครับผม ก็สิมีดอกครับ ปลากดน้อย ปลากดน้อยกดใหญ่นะครับ แกมกันไปเนาะนะครับผม กะจะได้ก็ฝากไว้นำแน่นะครับผม เหยื่อนะครับผม เหยื่อเนาะนะครับผม ของไอ้นาโบนะครับผม เพิ่นว่าตกเหยื่อนาโบให้เบิ่งแน่ เพิ่นว่านะครับ มื้อนี้ตกเหยื่อของเพิ่นแล้วครับ มื้อนี้ นี่นะครับ เหยื่อของลาวเนาะ เหยื่อก็สิประมาณนี้ครับผม นี่นะครับ เหยื่อของนาโบเฮา เหยื่อลาวก็เหนียวๆ นะครับผม แต่ว่าอยากสั้นแน่นะครับผม มันสิเป็นสายสั้นๆ แน่จักหน่อยนะครับผม บ่ยาวนะครับ ก็แล้วแต่ค่ายครับ แล้วแต่ไผสิมักสูตรใดนะครับผม แล้วแต่มักเด้อนะครับ แต่ว่ามื้อนี้สิตกของลาวให้เบิ่งนะครับ ดีเบิดแหละครับผม คันหม่องใดมีปลา <laughs> นะครับ จะได้กับบ่เป็นการเสียเวลาครับ ลุยกันต่อครับพี่น้อง ตอดแล้วครับ ตอดแล้ว ตอดค่อยๆ ครับ นี่ครับผม กินคอยนะครับ ปลาขะแยงนะครับ แทบสิบ่ฮู้เรื่องนะครับผม นะครับ ปลาขะแยงเด้อนะครับผม มันบ่แม่นปลากดนะครับ เอาคือเก่าครับผม อุ้ย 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 หลุดครับ <laughs> หลุดพี่น้อง หลุด <laughs> เอาไหมครับผม เอาไหม เอา เอา โอ้ย มีแต่ปลาขะแยงแต่เนาะ มื้อนี้เนาะ โอ้ย นะครับผม ปลาขะแยงครับ ปลาขะแยง ตายแล้ว ตายแล้ว เอาละครับ เอาละครับ ข้อยว่าแล้ว หม่องนี้เมืองปลาขะแยงแท้ๆ พี่น้อง <laughs> ปลาขะแยงครับ ปลาขะแยง โอ้ย ตาย ปลาขะแยงก็เอาครับผม แกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะพี่น้อง นะครับ ปลากดหนามันสิถอยนะครับผม มันสิถอยลงไปข้างล่างบ่จักนะครับ ปลากด เอาอีกแล้ว อีกแล้ว นี่ครับ แต่ปลาขะแยง <laughs> อีหยังเนาะบาดนี้เนาะ ปลาขะแยงครับ <laughs> เอา เอาอีกแล้วพี่น้อง นั่นพี่น้อง เบิ่งเดีย <laughs> บ่แม่นปลากด ปลาขะแยง อีหยังวะ แผลใดอีก <laughs> เอา กินแล้ว เอาละพี่น้อง เอาละ โอ้ย ปลาขะแยงคือเก่าครับผม <laughs> โอ้ย มาจะได้อีกเนาะบาดนี้ ปลาขะแยงเนาะ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว โอ้ <laughs> อยากหัวเจ้าของเด้บาดนี้ครับผม ปลาขะแยงเขาครับบาดนี้ โอ้ย ตายเด้อบาดนี้ ปลาขะแยงกับปลาขะแยงเบิ่งนะครับเนาะ <laughs> เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว <laughs> โอ้ย เกินไปพ่อหนา <laughs> ป๊าด มีแต่ปลาขะแยงอีหลีว่ะ แถวนี้ โอ้ย คักๆ อีหลีพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้ส้มครับ แบบซี้ เอา เอา <laughs> โอ้ย ตายเด้อพี่น้องครับผม โอ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว จะได้เนาะบาดนี้เนาะ <laughs> ซอยคอมเมนต์นะครับ เฮ็ดจะได้นี่ โอ้ย คือมีแต่ปลาขะแยงแท้เนาะ บ่ติดครับ บ่ติด <laughs> พี่น้อง <laughs> เป็นจั่งใดครับ นั่น กินอีกแล้วนะครับผม ปลาขะแยงนะครับผม กะคลิปนี้กะไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม นะครับ สิเก็บของกลับแล้วนะครับผม เพราะว่ามันบ่มีปลากดนะครับผม ปลาขะแยงกะได้พอแกงนะครับผม พอดีนะครับผม ผมก็สิเอาไปเฮ็ดกับข้าวเนาะนะครับ แกงใส่เที่ยงนี่นะครับผม แกงใส่เที่ยงเนาะ ก็จะได้กับพ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้กะน้องเยาลาไปก่อนนะครับผม มันบ่ไหวอีหลีนะครับ มันมีแต่ปลาขะแยงแล้วก็มันก็เข้าห่างนะครับผมเนาะ นะครับ นี่ครับนะ น้ำมันบกครับพี่น้อง น้ำมันบกนะครับผม จะได้กับพ้อกันคลิปหน้าครับผม ลางเทื่อผมก็สิพาใส่เบ็ดนะครับ คลิปต่อไปนะครับเนาะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ น้องเยาลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ เอ้า กินให้เพิ่นเบิ่งเบิ่ง เฮ็ด <laughs> นะครับผม